สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้า มื้อนี้ก็วันนาลีสิพาพี่น้องมาเลาะมาเลียบเบิ่งสวนผักไทยเนาะพี่น้อง โตนี้เป็นผักไทย ผักไทยเป็นคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็มีหลายๆ เนาะ ชนิด สามสี่ชนิดแหละ ได้มาปลูกอยู่รอบๆ สวนนี้ สวยงามหลาย มื้อนี้ก็เป็นมื้อนัดกับพ่อค้า และสิได้มาเอาผัก และสิได้ตัดพวกคะน้ากวางตุ้งพี่น้องเอ้ย ต้นบักใหญ่ๆ เลย ต้นใหญ่ใบสวย แล้วก็มี ชื่อเพิ่นนั่น จักว่าจั่งใดข้อยก็บ่จื่อ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง สวยงาม สวยงามพี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย ตัวนี้เป็นมุมผักไทย มาฝากเพื่อนๆ มาฝากเพื่อนๆ เด้อพี่น้อง สวยงาม สวยงามที่สุดเลย ตัวนั้นก็เป็นอันคะน้าดอก แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้ มุมนี้เป็นมุมของผักไทย กำลังปลูก กำลังเริ่ม มาฝากพี่ฝากน้องตอนเช้าๆ ตัวนี้ชื่อเพิ่นน่ะ จื่อแต่ตัวสุดท้าย บล็อกชอย <laughs> บล็อกชอย บล็อกชอย ผู้ใดฮู้จักก็เว้าตื่มอีกแหน่เด้อ อย่าหัวขวัญวรรณลี ลืมอ่านในซองเพิ่นอีก เพราะว่าหาก็เอามาแรกๆ เนาะ หาก็ปลูก มันก็เลยบ่ทันได้จำชื่อได้พอปานใด โอ้ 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 สวยงาม สวยงามมากๆ มาฝากเพื่อนๆ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน โอ้ย ความกรอบพี่น้อง กระดอกกระเดีย <laughs> ความมันกรอบ ข่อยตำหักกอกๆ ป๊าดโท้พี่น้อง โอ้ กรอบกรอบ เฮาหดน้ำได้ เข้ามาเด้อ สิบอกเด้อ สิบอกบ่อนตัดบ่อนอันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องเพื่อนๆ พระเอกข้อยกำลังสิเข้ามาตัด และสิได้แนะนำบอกเพิ่นว่าตัดตัวใดตัวใด คือโตนี้นี่ตัดเด้อนี่ ตัดเบิด โตนี้นี่ โตนี้ก็ตัดคือกัน ตัดคะน้านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โตนี่ตัดเบิดเลย เจ้าว่าได้ฮอด 20 โลพุ้นบ่จัก
มันกายแล้ว
เออ คะแนนมันกายแฮ่งดี พี่น้อง อันนี้ก็คือตื่นเช้าแต่ละมื้อเนาะ ก็สิประมาณนี้ จัดแจงแต่งให้เพิ่น ເອົາອອກໂລດໄດ໋ ຂ້ອຍຊິປູກໃໝ່ໄດ໋. ຄລິບນີ້ກໍມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບວັນນາລີ ຊາແນວ ແດ່ເດີຈ້າ. ໂຕນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂະແໜງເພິ່ນນັ້ນນີ້ກໍ ປ້າດ ບັດນັ້ນກໍຂ້ອຍຕັດ ຂ້ອຍຕັດແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຫຼົກອອກ ເຫັນເພິ່ນປົ່ງຂຶ້ນມາ ຂ້ອຍກໍມາໃສ່ຝຸ່ນ ໃສ່ຝຸ່ນຫົດນ້ຳມັນນະພີ່ນ້ອງ. ຂະແໜງລະລະ ປາດໂທ້ ໜາສວຍງາມຫຼາຍ. ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບວັນນາລີ ຊາແນວ ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນພຽງ ໂຕນັ້ນບໍ່ໃຫ້ຕັດແຫຼະ ໂຕຂາວນະ. เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะเพื่อนๆ ที่ผ่านมา ขอบคุณมากๆ สำหรับทุกๆ กำลังใจ ຜ່ານມາກໍມີແຕ່ຖ່າຍໂຕສະຫຼັດ ຈັກໜ່ອຍຊິໄປຖ່າຍໂຕສະຫຼັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມອີກ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍສະອອນເດ້ ສະອອນຂະແໜງ ຂະແໜງຂອງອັນຜັກຄະນ້າ ເຮົາຕັດແລ້ວບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ ມັນເກີດຂຶ້ນມາ ປາດໂທ້ ຂ້ອຍໃສ່ຝຸ່ນ ຂ້ອຍຫົດນ້ຳພີ່ນ້ອງ ສວຍມາກ. ອາທິດໜ້າຊິຕັດໂຕນີ້ ອາທິດໜ້າຊິຕັດ ຊິໄດ້ປະມານຢູ່ 15 ໂລໄດ້ໂຕນີ້ ຕາມເຮົາເຄີຍຕັດ ເພາະວ່າມັນໜາ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ມາຮອດຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບລົງເທົ່ານີ້ ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ວັນນາລີ ກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕະຫຼອດໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບຄຸນມາກໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ຄົນທີ່ມັກທີ່ຊອບກໍຖືວ່າເບິ່ງແລ້ວກໍມີຄວາມສຸກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກຢູ່ໃນເລື່ອງແບບນີ້ກໍຖືວ່າມີຄວາມສຸກ. ບາຍບາຍ.